It's terrifying. That we're meant to be.
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็ผม ดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมลูกบอลดนตรีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก อี พี ที่สามนะครับ นี่ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำนาน ผมไม่ได้ทำ YouTube นานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ว่างนะครับ มีแต่งานการบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ใครที่มีการบ้านแบบผมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ข้อเกมลูกบอลดนตรีนะครับ มีการอัปเดตใหม่นะครับ เพิ่มเติมนะครับ นี่ครับเป็นรูปภาพนะครับ มากมายนะครับ
Wow.
แล้วก็จะมีดนตรีเพิ่มเข้ามานะครับ ใครอยากโหลดก็ไปโหลดได้นะครับ ที่ Google Play นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูเลยครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ใครที่อยากใจ ใครที่อยากให้อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ใครอยากคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ ไม่ได้ว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปดูกันเลยครับ เริ่มเลย รอสักครู่นะครับ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ขยับซ้ายขยับขวาเหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก อี พี ที่สามนะครับ เปิดเสียงนะครับ จะได้อรรถรสในการดูนะครับ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ
You stop me
ถ้าผมไม่เก่งก็อย่ามาว่ากันนะครับ
passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I,
เก็บดาวเก็บดาวนะครับ
I, I, I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again.
เก็บเพชรเก็บเพชรนะครับ เก็บ เพชร ไปเรื่อยๆนะครับ
They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again,
ชนะแล้วครับชนะแล้วครับ
again.
อ่าชนะแล้วชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับชนะแล้วนะครับ เย้ ไอหน้าแรกนะครับ ไม่เล่นเพลงนี้นะครับเพลง เพลงที่สองนะครับมาครับ
They say, oh my.
อ้าวมันก็เป็นเล่นเบต้านะครับมันก็เลยเล่นไม่ได้นะครับ มาเพลงเดิมนะครับ กด ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ มันเล่นเพลงใหม่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้มันเล่นได้นะครับ ดูเลยครับรอบที่สองนะครับไป
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
เก็บเพชรเก็บเพชรนะครับ
You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.
เอาลูกเก็บเพชร นะครับ ไปเลยนะครับ
They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
มันจะเร็วขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ
And when you're done, I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before.
เพชรเก็บเพชรได้นะ ครับ
They say,
ไปเรื่อยนะครับ
move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again, all again.
โอ้มันเร็วขึ้นนะครับ อ้าวผมแพ้นะครับ ไปหน้าเลขนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการเล่น เกมลูกบอลดนตรีนะครับ อี พี ที่สี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ดรีม Dream channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.